เชิญร่วมสักการะศาลพ่อปู่วังหว้าตำบลนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อความเป็นสิริมงคลอุดมสมบูรณ์อยู่ดีมีสุขของพี่น้องบ้านเราก่อนงานบุญใหญ่ประเพณีบุญบั้งไฟล้านจะมาถึง วันงานจะได้พบกับการรำบวงสรวงถวายพ่อปู่วังหว้าการแสดงรำวงย้อนยุคของสภาวัฒนธรรมตำบลนิคมทุ่งโพทะเลร่วมพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้จุดบั้งไฟเล็กบั้งไฟใหญ่ถวายเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องบ้านเราอย่าลืมเด้อพี่น้องพ่อลุงแม่ป้าบุญมีจังได้เห็นหน้าบุญผ้ามาจังได้มาห่วมวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปร่วมสักการะพ่อปู่วังหว้านำกันตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อความเป็นสิริมงคลอุดมสมบูรณ์อยู่เย็นเป็นสุขของพี่น้องบ้านเฮาเด้อ บวงสรวงบน บานศรัทธาส่งลูกหลานสุขใจ พ่อปู่วังว่าคุ้มครองป้องภัย ลูกโพทะเลไกลไกลเป็นสุข